เรื่องของหมดเลยครับ
อืม ตัดแบบใดบัดนี้ ตัดชุดนี้ซะก่อนบ่
แล้วมัน มันเหลือเงียบ
ทิ้งทิ้งยางไปทางบนไปถาเอาแอลกอฮอล์กับสำลีน้ำไอ้หนึ่ง ยางไปถาเอาสำลีกับแอลกอฮอล์น้ำไอ้หนึ่ง
ครับ
การไปเอาไปลูกไปขึ้นไปเอา สำลีแอลกอฮอล์เด้อน้ำไอ้หนึ่งเด้อ นะ เทิงเฮือน บนบ้านนะลูก อืม
แอลกอฮอล์
เดี๋ยวเอาไว้หันหลังซะก่อน ถ้ามันลงมาจึงทำแผลมันเอาว่างไว้ละเออเออ อืม ถ้าแล้วก็สิได้เอาหมองหันให้มันเป็นแปลนในจักหน่อยยาสิย่างไปทางนั้นนำอยู่ ไปเก็บยานางวะ นี่เบิ่งหมองมือยาสิ ให้มันย่างไปทางพุ่นได้ หมองนี่ก็เอาไว้สุมไว้นี่ละบ่เป็นหยัง ยาก็โค้งไปทางพุ่นเอา
โอ้ยทำอะไรกัน
<laughs> หืมเอาต้นอันนี้ลง เอาต้นอันนี้ลง
เหรอ
เออมันมันโรคอะไรนะมักซีดากินหน่อยหนึ่งลูก
แล้วแบบมันจะมีแมงอ่อน
นะบอกมาจากไหนจากบ้าน
จากสวนเราเอง
อืม
เออผู้เลี้ยงตัดไหน
เด้ปังปอนกับคิงดอมกับสงกรานต์
อืม
จ้างเขาสี่ร้อยบาท
โอ้โหเขาจ้าง
อ่า ปูเตี้ยว่ามันหกเกินไปมันอึมครึม
อืมแมงความ
บัดนี้เขาก็จะค่อยๆสุมเท่าละหน่อยเท่าหน่อยยามหนาวมา มันแห้งมานะ
ดังไพ่พิง
อืมดังไฟผิง กระเบอะ
เออมันก็ออกจากบ้านเขาแล้วบัดนี้
อืม เขาก็จะขอบคุณครับแหละ
เออ
อ่าเตรียมตัวดึงเชือกลูกกิ่งดำ ว่า นึกว่าสิไปใส่เงาไหม <laughs> ยังไปพุ่นอีก
อืม
อืมเอากองไว้ เบ่ให้แกไปถิ่มใส่ดอกมันลำบากเอาไว้นี่ละ เดี๋ยวยาคอยเผาเทื่อละหน่อย อืม
อ๋อเดี๋ยวใบมันเหี่ยวใบมันก็หล่น
เออ
เหลือแต่งาบัดนี้
แล้วยังไงก็เฮ็ดฟืนไปเรื่อย
โอ้บักกล้วยนี่พัน
มันงามมันเลยสูง ที่ยิงกับพันเตียนล่ะ <laughs> มันงามโพนดินโพน
นะ น่าจะเป็นต้นเตี้ยๆนะ
อืม
โอ้เป็นต้นที่เป็นมันแรง
อ่า อืมอันเดอะไปใส่เงินแถวนั้นเอาลงแล้วเนี่ยนะ มันเด้นะอยู่นั่งใต้นี่กล้วย กล้วยน้อย อืม เอาเลย คิงคิงดอมอยากดึงแล้ว ดึงแกนบ่ อืม มันสิฮอดใส่กะบ่ฮอดนี่บ่
บ่บ่หนาว
<laughs> ฮะ
บ่หนาวอ่ะ
ฮอดแล้วระวังไม้ฟืนมันกระเด็นแล้วลูกเด้อ อืมถอยเด้อ อืม ครับ สงกรานต์ไปอยู่พุ่นลูก เออ การนี้ไกลๆ นี่ไกลเลยการหาเอกิ้งเอาบ่แพ้ หรือสิมาอยู่น้ำยา <laughs> นะไอ้เติ้ล เติ้ลมา ดึงดึงดึง เออ เอาเลี้ยวใส่ก็กล้วยไปก็ได้มันจังแห้ง เคียง เคียงบอกเกี่ยวใส่เงากล้วยบ่ลูกเอาแบบนั้นก็แห้งบ่ลูก เออเอาการแล่นเข้าไปในเฮือนลูก หามันเบ้ไป เอาเอาเอา เกม อืม ยาย่านมันถือฟื้นแล้วมันกระดึก อะ เคียงไงมาถาตัดงาหน่อยงาเล็กมันสูงเข้าไปเนี่ย งาเล็กงาน้อยเอาออกมาบ่เดินจากหันมาไว้พี่เบิดอันมันสิทับอัน กบผักหวานงา อืม กระตัดมองงามนี่อีก เอาเสียกออกก่อน อืม เอาเสียกออกก่อนลูกหรือบ่ถือบ่บ่ถือเสียกบ่ เอายับขึ้นมาบ่หรือพอดีบ่ใช่ไหม อืม อืม เรียบร้อย บัดนี้ก็ตัดต้นนั้นลูกนะตัดซุ่มนั้นให้มันน้อยๆ ระวังไว้หันลูก เด้มักซิดากินได้นะแซ่บอยู่ อืม โอเคบัดนี้เอาเก็บบัดนี้ เก็บกวาดเก็บกวาด อืม หิวน้ำอยู่บ่ปอน ไปเอาน้ำอยู่ท้ายรถในกระติกสีฟ้ามาสู่ไอ้กินไปลูกไปสงกรานต์ ท้ายรถอันท้ายรถปิกอัพมันพออุ้มนะ เอาโจกมานำเด้อโจกก็อยู่แถวนั้นแหละโจกสีส้มๆ
มันใหญ่ป้าไปหันละ
เออ เก็บแต่น้ำมันนี่ลูกเก็บไปกองไว้ทางข้างโอ่งนะ หรือสิโยนไปทางพุ่นก็ได้โยนไปทางพุ่นหม่องเดียวก็ได้ เดี๋ยวยางยาสิย่างไปนี่บ่ได้คันถมหม่องนี้ก็ได้ โยนขึ้นพุ่นเลยก็ได้หรือสิได้ ยาสิย่างไปทางนั้นอยู่ได้ปอนเอ้ยมึง <laughs> เออมีได้อยู่ดอกกะติ อืมจงซอกให้ย่างไปได้ อืม เด้อเกือบโอ่งแตกอะญะ เสียงมากเลย
ก๊อกน้ำเว้ย
ก๊อกน้ำนั่นพังมือนั่นน่ะได้ต่อ มือซึมโตเมื่อนะ
เตียง
มันหัวจากจากเลย เออตอนซึมโตไปนั่นยังพอได้ดังมันบ่
น้ำบ่มีหยังเลย
เออมันมัน อันนั้นหน้าคอต่อมันหลุดออกมันนั่น กาวมัน อ่าเออตั้งไว้ให้อ้ายกิน อืม
น้ำหน่อยเนี่ย
น้ำหน่อยก็กินได้
มาจาก
อืมก่อน เพิ่มพลัง บ่แม่นต้นนี้เด้นี่ย่าตายเอามาให้ ไว้ให้คิงหน่วยหนึ่ง อืม ระวังต้นผักหวานยาอยู่หมองนี่ล่ะอยู่ใกล้ๆโอ่งนี่มันสิมีอยู่ต้นผักหวานต้นหนึ่งหูจักอยู่หรอวะปังปอนเออ ต้นผักหวานอยู่ใกล้ๆต้นนั้น ระวังอย่าเหยียบหักเด้อ แล้วก็ต้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆกำแพงมันมีสองต้นต้นผักหวานยาอยู่นี่ ต้นหนึ่งอยู่หมองนี่ต้นหนึ่งอยู่เชิงกำแพงหันเออที่มีไม้สั้นอยู่หัน แค่นั้นล่ะสิ่งที่สิ่งที่เห็นหวง